กินข้าวแล้วบ่คะ
ย่างเลยย่างเลย
บ่บายข้าว
เอายังบายเขา
นี่มันสิอึดแนว
ตำดงนี่บ่บายเขา
เออแนวอยากแนวกินข้าว
ทุกมื้อนะครับทุกมื้อ นั่นโอ้ยทาดูดก็เป็นตาแซ่บเลย แม่ค้าก็ได้
หน่วยละ80ตัวละ60
โอ้ย ว่าได้คุยกันเนาะคันสิปานนี้ เริ่มแล้วครับช่วงเที่ยงนี่มีแล้วล่ะตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นมาครับตลาดกกยางนี่สัญลักษณ์กกยางนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่เบิ่งเบิ่งเบิ่งกกยางนี่มันกกว่าดอก ก่อนฮอดม่วง30ประมาณ 6-7 โลครับ แวะรถครับจอดพักส้มเมืองนี่หยังเป็นตะบายเข่านี่มา มีไก่ย่างกกย่างตับตูดปลารดแห้งปลาดุกปลาย่อนปลาย่วน บ่มีแต่ปิ้งปลาท่องโกแล้วบ่เฮ็ด กล้วยสุกเต็ม หลายห่านเด้อครับหลายห่าน มักห่านไหนแวะห่านนั่นครับ พี่ผู้สาวแห่งงามพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม โอ้ยมันเป็นแต่แซ่บเถอะเนาะ
แซ่บ
เห็นหน้าแม่ค้าแห้งมิตรบายเขา ปลาเข็งปลารสปลาเสี่ยมปลาย่อนไก่
มีทุกปลาจ้ะมื้อนี้มีทุกปลา
มีทุกปลาครับมีทุกปลา หรือสิเป็นพวกไก่พวกตับพวกไตหัวใจมีเบิดครับ
ไข่ก็ไข่ตัวเนี้ย เอาขาไก่อ่ะ
เป็นไงแม่ค้างามบ่ เบ้ย ข่อยอิ่มแต่ข่อยลงมาเห็นแม่ค้าโบกมือให้มัน
มันว่าเล่นไทยได้จักดอกแล้วเจ้า
สิเว้าเขาเป็นดอกเถาะ บ่ได้เป็นดอกดอกบ่ได้ซุปได้เซิบอิหยังดอกมื้อนี้
โอ้ยไผเสิร์ฟไผ่บ่
ว่าเล่นท้ายครับมื้อนี้ก็ได้ บ่มีดอกมีหยังดอก
ฝากแม่ขานำแน่
เอาเราไปต่างประเทศแล้วเนี่ยนะผู้ต่างประเทศ
ต่างประเทศ
เอาไปเทศลาว
ไปประเทศไหนล่ะ
เอาไปลาวเนี่ย
โอ้ยไปเทศกับไปถอดจังหวะนี้เนาะ
เฮ็ดจังไหนเฮ็ดจังไหนตำปลาเฮ็ดจังไหนคือบ่หอบคกเข้าปลา
มีหอดตำดงหมดแล้วเดี๋ยวนี้
ตำดงก็มีปาดโต
มีทุกตำจ้า
มีฮอดตำกันเด้อครับมื้อนี้ว่าเล่นท้าย เมนูใดแซ่บสุด
อ้วนไม่ปิ้งยังไง
ประเภทตำเนี่ย
เดี๋ยวแต่ผู้มากเลยล่ะ
บ่ ไหวตำดงพุ่นแล้ว
ตำดง
<laughs> จังใดตำดง
ไปเต้ละเขาปลาตอนนี้ล่ะตำปลา
บอกซื้อแม่ค้าแหน่จักหน่อย
ซื้อปูเปรี้ยวจ้า
ปูเปรี้ยว
จ้า
ร้านสุดท้ายนะครับร้านสุดท้าย ก่อนออกไป
ลาบต้มก็มีตัว
ม่วง30ลาบต้มปิ้งย่าง อยากได้หยังครับสินั่งกินหรือสิบายเขาน้ำรถได้เบิดครับ
แอน ได้เบิร์ดค่ะ
นี่ร้านตำบักหุ่งเรา
ขายดีหลายเห็ดมุนหุนปุยอยู่ตอนนี้
เอา หรือว่าผู้ใดสนใจรับเราไปตำทั้งเยอรมันก็เอาไป
แม่นบ่
อยู่บ่
ไปหอดอิตาลีพุ่นละ
อิตาลีบ่พอกันดอกสิบิลี่อยู่หั่น
โอ้ยดอก กินข้าวแล้วบ่คะ
ย่างเลยย่างเลย
บ่บายข้าว
เอายังบายเขา
นี่มันสิอึดแนว
ตำดงนี่บ่บายเขา
เออแนวอยากแนวกินข้าว
ทุกมื้อนะครับทุกมื้อนั่นโอ้ยทาดูดก็เป็นตาแซ่บเลย แม่ค้าก็ได้ กกย่างเด้อกกย่างตลาดกกย่าง
แม่น
บ่ลงปวงเปง ครบเท่าไหร่ไหมค่ะ
30 บาทบ่แพง
30 บาทครับ
จ้า
ขายถืออยู่ตลาด
แม่นบ่
มาถือ ขายราคามิตรภาพฮะ
อยู่หม้องอื่นครบก็จะบาท
ไว้ไปทางเล่าครกละ50,000พุ่นแล้ว
50,000
เออ
เชื่ออยู่ดอก
ทางเล่านั่น
แม่นบ่
2 ครกแสนพุ่นแล้ว
เอ้ย 50,000 กีบบ่ติ
เออกีบ <laughs> อีหยังวะเนี่ยว่าหยังอยู่สิหัวเดียว โอ้ย บางอะไรพี่น้องเจ้านะครับผมวนมาตลาด กกย่างก่อนหอดม่วง30ประมาณ 6-7 โลครับออกมาจาก เมืองอุบลประมาณลักจีเศร้ากว่าครับ เมื่อนั้นผมซื้อขาหมูไป ถุงหนึ่ง เอาเมื่อนั้นแซ่บเสย
ไหวของแท้บ่แซ่บไปหาหมอประจักษ์กันเนี่ยมากับบ่แซ่บเลย
คันว่าแซ่บนั่นลิ้นมีปัญหา
มาหมอประจักษ์อันด้วยละ80ตัวละ60
โอ้ย ว่าได้คุยกันเนาะขันจิปานนี้ เราขายหมูดิบหมูสุกหมูเฮิมเนี่ยหมูเฮิม
หมูเฮิมหมูเฮิมก็มี
หมูเฮิมก็มี
หมูเฮิมก็มี
ขาหมูใจถุงหนึ่งนะเดี๋ยวมาอุดหนุนเดี๋ยวมาอุดหนุน
โอเค โอเค
แซ่บแซ่บแซ่บแล้วต้มเปื่อยแห้งนี่
เบิ้งไอ้เบิ้งนี่มือนี่มีแบบจับขาไม่ขานี่
ปลาตัวบ่แม่นเราขายบ่ดีเด้อต้มได้หลายสิคือมันบ่พอขาย
บ่ขายจังมือบางมือเถียงกัน
อันน่ะ เถียงว่า
เถียงกันว่าข่อยบ่ได้ข่อยบ่ได้บ่ดิ ด่าก็มีปานนั้น
ปานนั้น
ด่าก็มี
โอ
ข่อย้ก็บ่ได้ข่อยก็บ่ได้บ่แล้ว
ย ปากแดงตรงกับวันวาเลนไทน์นะครับมื้อนี้แม่ค้าปากแดงแดง
4 กุมภาวันวาเลนไทน์ตะละตัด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 
เอิบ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 โอ้ย โอ้ย
อารุ่นนี้เนาะ
เอาขาหนึ่งเอาขาหนึ่ง
อารุ่นนี้เนาะ
จ้า
แซ่บเลย
รุ่นใดก็จัดไป
เอาแบบแซ่บหรือแบบบ่แซ่บ
ฮะ
เอาแบบแซ่บหรือแบบบ่แซ่บ
บ่อยากไปหาหมอประจักษ์ จัดให้โลด โอ้ย
โอเคนะจัดให้
นี่แหละครับตลาดกกยาง
ของแท้ของแท้
บักโม่กระแดงนี่อยู่นี่ว่าเล่นไทย บักม่วงปลาก็มีนะครับของปลา อยากรวยก็มีลอตเตอรี่มาขายอยากเย็นกับไอติมครับไอติมก็มาให้กัน เดี๋ยวพายางจมบรรยากาศตลาดจักน้อยหนึ่งคนแวหลายเด้อครับส่วงนี้หลายนะยังหน่อยเด้อครับพ่อได้ก้อยพ่อได้ก้อย มาสำหรับผู้ใด มักประเภทพื้นบ้านครับ เต็มเทียบแล้วครับเต็มเทียบ การบินเข้ามาเต็มเทียบเลยครับ บินใหม่ๆเป็นๆหลายจีครับ บ่ว่าสิเป็นจีรอย จีซ่อนจีนู่น แล้วก็อีหยังก็นี่จีเตา
แม่น
โอ้ยหลายจีแห่งเขียดน้อย แพ็กเก๋หรูหราหมาเห่าครับปลาเนื้ออ่อนปลาลด ปลานางปลาโจก ปลากด
ปลาข้างปลาข้าง
โอ้กินนู่นนี่ขากแห้งเด้อปลาคั่งปลาเครื่องมีเบิด
มีเบิด
มีหอดไข่ผำ
ผำหอยก็มีหอยใหญ่
โอ้ หอยใหญ่อีก
มีหอยใหญ่
ตัว
โอ้ยบ่ต้องห่วง
หอยใหญ่ก็มี
นี่แหละเนาะคนขายก็ใหญ่พร้อมเด้
โอ้ยเสือไข่เด็กกินนู่น
บ่ใหญ่แต่หอย ถุงละ100
ถุงละ100
เขียดหน่อยก็100 ปลารสก็100จ้าตัวสดๆก็มีอยู่สองปลานางไง
100 100 ประกันนาแหลมนะครับปลดธนาบ่แหลมเลียวไป
ประกันหน้าแหลมก็ 100คือกันแหละเนาะ
จังสันเดเป็นงอมแงมงอมแงม
งอมแง้มก็100คือกัน
โอ้ยเป็นแต่แสบด้วยครับกินนูน
แซ่บแล้วเนาะ
สืบไปปล่อยซะบ่
โอ้ยปล่อยลงหม้อแหน่
<laughs>
นางจักจั่นก็ยังมีเลยเว้าอีหยัง
นางจักรจันทร์ก็
แม่นซะแล้วนั่น
มีครับมีนางจักรจันทร์
มี ทุกอย่าง
ครบวงจรอยู่เด้อครับ
หวายก็มีซะแล้วเฮ็ดเฟียงเฮ็ดฟาง
ตลาดอาหารปลาไก่เมืองอุบลเฮา
แม่น
ทางไปเมือง30ครับหมองกกย่างเบรกโลด มีหอนแมงดา มีเบิดครับได้เบิดคันเอาเงินลงมานำ ปลากดปลาหมูไปครับใหม่ๆเด้อ ตะแผกยางดีเลยใส่ถุงแมงวันบ่มีตอมเถือกครับสะอาดสะอาดตลาดบ้านเฮาครับ ปลาเข็งครับรับประกันก้างทุกตัวตัวใดบ่มีก้างเอามาคืน
อ๋อปากกาไม่ได้
สูบสามาใหม่ๆพ่อใหญ่โลเท่าใดพ่อใหญ่
โลละ120
100เดียวครับอีก20มื้อหนึ่ง120
120
ไข่สัญลักษณ์กกย่างไงครับ เอา กินเขาแล้วอยากขูดอยากถูก็ว่ากันไป เขียดกบบ่ต้องห่วงนะครับตลาดกกย่าง มาเต็มอัตรา มีฮอดอัน ตัวผู้แพงตัวแม่ถือครับแมงลา ตัวเท่าใดพอ
ตัวละ20
ตัวละ20 บาท เลี้ยงได้อยู่บ่นี่ จะเลี้ยงหัวมันเถาะ ตามแก้วมันหลดมีเด้อครับมาตลาดกกย่าง พอเราเทใหม่ๆเลยกบเขียดมีครับภาษาหมุกภาษาต้ม
เขียดแห้งเขียดแห้งก็มี
แห้งก็มีเฮ็ดจังไดคือแห้ง
อันตากแดด
โอ้แม่นอีดี คือเก่าหมองเก่าที่เดิมครับพ่อใหญ่เฮาเอาแมงดาไตใหม่โซ่เลนอยู่นี่ครับ โซ่เลนนี่ซื้อบ่
ลูกขาย
ขายโอ้ยนึกว่ามันโซ่เลน ขายตัวเท่าใดพ่อใหญ่
9 บาท
ตัว20 บาท เอาเครื่องโตนี่นะ
เครื่องตัวมันมี
<laughs> โอ้สูตรนี่ได้บ่ บินหนีได้ไหม
โมบิน
ฮะ
โมบิน
บ่บินบ่พ่อใหญ่
คำจังบิน
คำยังบิน แมงดาได้แมงดาพ่อใหญ่เราไตโซ่ใหม่ไปดิคำยังบินแล้ววะเป็นตัวละ20 บาท กล้วยสุกกล้วยดิบกล้วยเฮิม
เปิดทุกต้นเลย
พ่อยักปีเดียว
60 กว่าปี
66 ปีโอ้แต่งตัวหวีผมอย่างหล่อมาขายเครื่อง ตลาดกงย่างเลยครับอยากได้แมงดาอยากได้หนังต้ม
น้ำแห้ง
แวะ ปรึกษาพ่อแล้วได้ครับอุดหนุนแล้วแน่นี่ แล้วนั่งท่ายาแก้ปวดหลังเบิดหลายขวดเหรอ
เท่าไหร่เงินจักบาท
<laughs> ปวดแน่อยู่ว่าหลัง
บ่ปวดมาได้ว่า
พออยู่
ไป 30
เอากล้วยไข่บ่นี่กล้วยไข่บ่นี่
นี่กล้วยไข่นี่กล้วยไข่มีสองหวี
เอากล้วยไข่หวีนั่นใส่ถุง
นี่กล้วย หวีนี่
หวีสุก
หวีสุก
เท่าไหร่
เอาซะ5 บาท
เอาใส่ถุง อันน้ำว่าเด้
ว่าเอาหวีได้บาท
หวีไดบาทนี่บาทนี่
หวีนี่บ่งาม
เท่าไหร่
นี่40 บาท
ใส่ถุง
สวยงามสวยๆ
ซื้อซอยพ่อใหญ่พ่อได้ซื้อยาปวดเอวแล้วนั่งขายของอยู่นี่
บ่ไปใส่ดอกก็ดี
บ่ได้ไปใส่เลยบ่มันหักออกแล้วบ่ถูจนโต๊ะเหลื่อมบ่ล่ะ ทุกมื้อบ่พ่อใหญ่ทุกมื้อบ่
แม่นแม่นลูกหลานแม่น
โอ้ย เห็นแต่พ่อใหญ่แต่ไม้แต่กีดอกอยู่เฮือนอยู่ซ่านก็หาสารกระตากระบุงอันนี้ขายกล้วย <laughs> เอา ได้เงินคือกันนั่นล่ะไปเท่าใดล่ะพ่อ
65 บาทลูก
สองเท่านี่ครับนี่กับอีกผู้หนึ่ง โอ้ย เมียใส่ยังไงบุนี่เอามาซื้อแง่ซอยพ่อใหญ่ไปปล่อยนี่ ซื้อเพิ่นมาบ่ เท่าใดล่ะขาย100เอาใส่ถุงไว้เด้อเดี๋ยวมาเอาเด้อ เอาเราก็อย่าได้เงินแล้วก็ซื้อมาหากำไรครับ ผมจะซื้อไปปล่อยวันวาเลนไทน์เด้อ แง่จักตัวเราเท่าพ่อ 7-8 ตัวนี่แหล้วครับ100ไปปล่อยเดี๋ยวครับไปปล่อยไปปล่อย เอาผักไว้ก่อนพ่อใหญ่ ผักหวานหลายเด้อครับเห็ดอ่อนก็มีเพียบ
ซื้อซอยนะคะ
ผักหวานงามงามเห็ดก็อ่อนอ่อน
แม่นคือกันกับผู้ซื้อผู้ยืนไทยของลูกนี่ล่ะ
แม่ค้ากับผู้งามผู้งาม
แม่นโอ้ยขอบคุณค่ะ
เติมแป้งสปริงซ่องไว้บางหันนี่เบิดฝ่ามือหนึ่ง น้ำใหม่ก็สดเด้อครับมีทั้งจักแล้วหรือว่ายังเป็นหัวอยู่ก็มี
ขายกับไม่เจ้าของสดๆเบิดซุมื้อ
ของปลาแช่เย็นตัวนี้ยานาง
น้ำยานาง
โอ้ยเป็นตาแสบเด้อครับเห็ดเรา
มามามาพี่น้องมาซื้อซอยไปขายแล้วก็สันบ่เบิดได้อพี่น้อง
อ่อนอ่อนอ่อน บ่ไกลจากเมืองอุบลเด้อพี่น้องอยากกินของปลา
10 กิโล
จันรถมารถเหยียบคันเร่งถอนเกียร์3เถื่อหอดครับ10 กว่าโล ตลาดกกย่างก่อนเขาม่วง30หอยขัวก็มีครับ บ่มีแต่หอยสะพาน ผักนางอ่างหญ้า ไก่ครับเต็ม อย่าไปหาขาเองขาตะของวาเลนไทน์ไก่เขาขายแล้วมาซื้อเอาภาษา ขัวเก็ดให้เรานี่ เก็ดก็ขัวให้เรียบร้อยครับเครื่องในก็มี มาตลาดกกย่างเด้อครับ ไก่บ่ต้องขาแม่ค้าจัดการให้แล้วทั้งพี่เด้อครับทั้งพี่ปลาสมโอ้แมงดาหลายจักหน่อยเด้อครับแมงดา หนูมีเด้อครับหนูนกก็มีพร้อมกินพร้อมคั่ว ทั้งพี่ครับสูบสามาใหม่ๆปลาทู อ้าปากโจโวจีเวอยู่ หัวเราใส่หม่องได้ยังไงมื้อนี้ พร้อมกินในรถก็มีนะครับแม่งทอด จิเตาทั้งหุ่นดิบทั้งวีสุกครับ กิรีดตักแตน ตรงบอตรงบอนี่ เท่าไหร่นี่50ครับนั่นผักหวานนั่นอยู่ใส่กันเลย หรือเซลดิบๆบ่ตักแตนพูน ซื้อไปปล่อยเล่นก็ได้ตัว หรือจะไปผูกขาให้ลูกเบิ่งก็ได้ เลาะตลาดตะลีได้แม่เด้อ จ้าโอ้โบเฮ็ดอีหยังก่อนจังสิ
Mini heart
บ่นึกว่าสิหยุมไข่มดแดง
Mini heart
มีนี่ฮาดบ่ได้เนี่ยเอาฮาดกับฮาดซั่น
อันนี้คือนิ้วคือทายรูปโป้
ราคางามบ่นี่อุดหนุนปลาทูแล้วเนี่ยเด้อนี่
บ่ได้มีผัวได้นี่โสดเด้
โสด เราจ้างเขาสูบสามาเนี่ยได้ซ้ำนี่ละเบิดป่าเบิดมีเนี่ยปลาทูถั่วยาวก็มีเด้อครับ แม่ค้าเพิ่น กินข้าวผัดอยู่เอ้าโซนนั่งบีครับ กินน้ำรสได้บายเข่าก็ได้ครับ บักม่วงบักขาม ดอกบักอื้อหน่วยบักอื้อหน่วยบักน้ำเขือเทศ เง่าวีครับมีหอดอกพริกใบเข่าสุดซ้ำนี่แหละครับเอาเจาะแต่ว่ามีทุกอย่าง มีหอดผู้เฒ่าเลี้ยงหลาน <laughs> มีทุกอย่าง นี่สูบสามาใหม่ๆครับ เอียนก็มีเด้อครับเอียนมาส้มเอามาส้มเอา ปลานี่มีเป็นเข่งมีเป็นกระเซอร์ครับปลานี่ มีเป็นกระเซอร์ ตัวบักง่ายหนึ่งปลาคอ ขี้ขามแม่น้ำมูลก็ได้มันตัวใหญ่แห้ง ต้นละ2 โลก็มี ม่วงปลาบักพริกครับปลาแรกก็มี เอาเจ้าแม่ใหญ่แท้ล่ะ ทั้งใหญ่ทั้งเงาทั้งดำ เขียดหมูก็มีเด้อครับเต็ม ปลานี่มีเป็นขอกคือไก่นี่มาเหลือเอา เอ๊ะตัวใหญ่ๆตัวหน่อยก็มี ไล่แบงตะลุ่นปนมันครับหรือสิลุ่นสะก็ได้ ของหวานขนมหวานครับ20 บาท20 บาท แม่ค้ากำลังกินข้าวอยู่มีฮอดมีกะทิ มีบะทิก็มี ขายดีบ่ นั่นแล้วว่าพอได้ขายอยู่ มีฮอดอัน แมงโก้ ซิดซีไร ข้าวเหนียวบักม่วงเป็นไดเป็นไดงามมองงามมองสาวตลาดกกยางนี่เราขายพี่ สินค้าเราขึ้นมาจากแม่น้ำมูลใหม่ๆ แม่ค้าตาหักเด้อ เป็นตาหัก โอ้ยเป็นตาหักอีหลีคุณเธอเขาจะ150เป็นหยังคือรถเด้อ120
เอามือเลยเนาะเห็นก็รอบ่ได้ เห็นก็รอ
แม่ค้าก็งาม
มือเด้ รถพิเศษวันวาเลนไทน์วันนี้
หัวจักบาทบัดนี้
ฮะ
หัวจักบาท
หัว
เออ
<laughs>